ร้อยหนองแฮดบ้านป้องจ้ะ เบิ่งแหน่จ้าพี่น้องพุ่นน่ะ แสงรุ่งอรุณใกล้จะลงมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ แสงรุ่นอรุณจะลงจะอาการบ่อำนวยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่า เฮาได้ส่งงานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณจ้ะ เดี๋ยวยายตึงสิให้เบิ่งทางตะเวนตกเนาะจ้ะเนาะ ทางตะวันตกเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ อากาศยามแลงภูเขาทางนั้นก็สิเป็นบ้านตรงข้ามจ้ะ บ้านตรงข้ามก็คือ บ้านนั้นค่ะ <laughs> ยายตึงก็บ่จักสิว่าจั่งใดเนาะ อันอากาศเปลี่ยนแปลงนั่นล่ะจ้ะ ปรับตัวบ่ทันจ้ะพี่น้อง วันนั้นจ้ะ พู้นน่ะ ดีใจหลาย โอ้ยหมาเอ้ย น้องหมาว่าติ เพิ่นก็ย่างชมวิวทิวทัศน์ของเพิ่นไปเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่น่ะ พู้นน่ะ อันน้องหมาเพิ่นก็ดีใจหลายจ้ะพี่น้อง ดีใจหลายเพิ่นก็เลยย่างเลาะอันตะบัด เบิ่งแหน่พี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้ะ การที่ว่า ยายตึงก็อยากส่งงานให้เต็มที่นะจ้ะพี่น้อง แต่แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ แค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจ อันนี้ เบิ่งแหน่พี่น้องจ้า แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ แค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ หลังฝนนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า หลังฝน น่ะน้ำ น้ำโหงเลยเด้พี่น้องจ้าเนี่ย นั่นล่ะจ้ะ พี่น้อง อากาศยามแลงก็อยู่ประมาณนี้แหละจ้ะ หลังฝนจ้ะ ฝนตกเช้าเมื่อกี้จ้ะพี่น้อง ยายตึงก็เลยได้ออกมาได้ทางนอกจ้ะ ออกทางนอกมา ลงจะลง กำลังจะลงจ้ะ กำลังจะวิดฟ้า อั่น วิดก้อนเมฆเนาะ โอ้ย จักสิว่าจั่งใดคุณทุกกำลังใจ อันนี้ เบิ่งแหน่พี่น้องจ้า จ้ะ พู้นน่ะ ดีใจหลาย โอ้ยหมาเอ้ย น้องหมา ว่าติ เพิ่นก็ย่างชมวิวทิวทัศน์ของเพิ่นไปเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้ะ การที่ว่า ยายตึงก็อยากส่งงานให้เต็มที่นะจ้ะพี่น้อง แต่อันนี้นะ พู้นน่ะ อันน้องหมาเพิ่นก็ดีใจหลายจ้ะพี่น้อง ดีใจหลายเพิ่นก็เลยย่างเลาะอันตะบัด เบิ่งแหน่พี่น้องจ้า ที่กลายเป็นหวัดก็เพราะว่าไปทานน้ำแข็งจ้ะพี่น้องจ้า ทานร้อยหนองแฮดบ้านป้องจ้ะ เบิ่งแหน่จ้าพี่น้องพุ่นน่ะ แสงรุ่งอรุณใกล้จะลงมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ แสงรุ่นอรุณจะลงจะเอาน้ำใส่จ้ะพี่น้องจ้า บ่ทันเอาน้ำใส่ เป็นจั่งใดจ้า ยายตึงเอาบรรยากาศภูเขา เอาข้าวที่ถูกฝนเนาะค่ะ ยายตึงก็บ่จักสิว่าจั่งใดเนาะ อันอากาศเปลี่ยนแปลงนั่นล่ะจ้า ปรับตัวบ่ทันจ้ะพี่น้อง วันนั้นออกจากห้องไล่เพื่อนไว้เลยจ้ะ เพราะว่าหยัง อะน้อง อากาศยามแลงก็อยู่ประมาณนี้ล่ะจ้ะ หลังฝนจ้ะ ฝนตกเช้าเมื่อกี้จ้ะพี่น้อง ยายตึงก็เลยได้ออกมาได้ทางนอกจ้ะ ออกทางนอกมาจ้ะ <laughs> ยายตึงก็บ่จักสิว่าจั่งใดเนาะ อันอากาศเปลี่ยนแปลงนั่นล่ะจ้ะ ปรับตัวบ่ทันจ้ะพี่น้อง วันนั้นเบิ่งแหน่น่ะ เพิ่นน่ะ อันน้องหมาเพิ่นก็ดีใจหลายจ้ะพี่น้อง ดีใจหลายเพิ่นก็เลยย่างเลาะอันตะบัด เบิ่งแหน่พี่น้องจ้า พี่น้องเนาะ หลังฝนนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า หลังฝน น่ะ น้ำ น้ำโหงเลยเด้พี่น้องจ้าเนี่ย นั่นล่ะจ้ะ สำหรับวันนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับวันนี้ยายตึงก็ดีใจจ้ะ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องเฮาที่กลายเป็นหวัดก็เพราะว่าไปทานน้ำแข็งจ้ะพี่น้องจ้า ทานที่กลายเป็นหวัดก็เพราะว่าไปทานน้ำแข็งจ้ะพี่น้องจ้า ทานถึกน้ำฝนมาจ้ะ ถึกน้ำฝนมาก็ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนี่แหละจ้ะ เบิ่งทิวทัศน์ เบิ่งอากาศยามแลง เป็นน้องหมาเพิ่นก็ย่างมาบัดนี้พี่น้องเบิ่งเด้อ เดี๋ยวยายตึงสิให้เบิ่งพู้นน่ะ โอ้ยเนาะ เห็นแต่ขาวๆแล้วในกล่องล่ะเนาะจ้ะ ออกจากห้องไล่เพื่อนไว้เลยจ้ะ เพราะว่าหยัง อักที่กลายเป็นหวัดก็เพราะว่าไปทานน้ำแข็งจ้ะพี่น้องจ้า ทานอากาศบ่ดีจ้ะพี่น้อง อากาศบ่ดี โอ้ย ต้นกล้วยก็เหลืองๆ ถืกฝนนิดหน่อยก็เขียวขจีขึ้นมาเลยจ้ะพี่น้องจ้า ใจบ่จ้ะพี่น้องจ้า นี่อั่นยายตึงสิซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้อง น้อง อากาศยามแลงก็อยู่ประมาณนี้ล่ะจ้ะ หลังฝนจ้ะ ฝนตกเช้าเมื่อกี้จ้ะพี่น้อง ยายตึงก็เลยได้ออกมาได้ทางนอกจ้ะ ออกทางนอกมา ออกจากห้องไล่เพื่อนไว้เลยจ้ะ เพราะว่าหยัง อะ ออกจากห้องไล่เพื่อนไว้เลยจ้ะ เพราะว่าหยัง อะ ออกจากห้องไล่เพื่อนไว้เลยจ้ะ เพราะว่าหยัง อะจ้ะ เดี๋ยวยายตึงสิให้เบิ่งทางตะเวนตกเนาะจ้ะเนาะ ทางตะวันตกเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ อากาศยามแลงภูเขาทางนั้นน้ำแข็งเกิดอากาศยามมื้อแลงตะบัดนี้ เจ็บคอแสบคอเข้ามาตัวพี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้ะ อากาศยามแลงยายตึงให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ ออกจากห้องไล่เพื่อนไว้เลยจ้ะ เพราะว่าหยัง อักก็สิเป็นบ้านตรงข้ามจ้ะ บ้านตรงข้ามก็คือบ้านนั้นอากาศบ่ดีจ้ะพี่น้อง อากาศบ่ดี โอ้ย ต้นกล้วยก็เหลืองๆ ถืกฝนนิดหน่อยก็เขียวขจีขึ้นมาเลยจ้ะพี่น้องจ้า มาขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้ะ การที่ว่า ยายตึงก็อยากส่งงานให้เต็มที่นะจ้ะพี่น้อง แต่น้ำแข็งเกิดอาการยามมื้อแลงจ้ะบัดนี้ เจ็บคอแสบคอเข้ามาตัวพี่น้องจ้า นี่แหละจ้ะอากาศยามแลงยายตึงให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะพี่น้อง อากาศยามแลงก็อยู่ประมาณนี้แหละจ้ะหลังฝนจ้ะฝนตกเช้าเมื่อกี้จ้ะพี่น้องยายตึงก็เลยได้ออกมาได้ทางนอกจ้ะ ออกทางนอกมาอากาศบ่ดีจ้ะพี่น้อง อากาศบ่ดีโอ้ยต้นกล้วยก็เหลืองๆถืกฝนนิดหน่อยก็เขียวขจีขึ้นมาเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ มันจะลง กำลังจะลงจ้ะ กำลังจะหวิดฟ้า อั่น หวิดก้อนเมฆเนาะโอ้ยจักสิว่าจั่งใดแดงๆเห็นบ่จ้ะออกส้มๆแดงๆนั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า นี่คือบรรยากาศยามแลงจ้ะพี่น้อง ยายตึงก็ให้เบิ่งอยู่ประมาณนี้เนาะน้องหมาเพิ่นก็ย่างมาบัดนี้พี่น้องเบิ่งเด้อ เดี๋ยวยายตึงสิให้เบิ่งพู้นน่ะ โอ้ยเนาะ เห็นแต่ขาวๆแล้วในกล่องล่ะเนาะจ้ะใจบ่จ้ะพี่น้องจ๋า นี่อั่นยายตึงสิซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอาน้ำใส่จ้ะพี่น้องจ๋า บ่ทันเอาน้ำใส่เป็นจั่งใดจ้า ยายตึงเอาบรรยากาศภูเขา เอาข้าวที่ถูกฝนเนาะยายตึงสิให้เบิ่งเนาะ ฝนตกแรงมากเลยจ้ะพี่น้อง จนได้อั่น ปิดไอ้ ขอเพื่อนลงไลฟ์ของเพื่อนแหมจ้ะก็สิเป็นบ้านตรงข้ามจ้ะ บ้านตรงข้ามก็คือ บ้านนั้นถูกน้ำฝนมาจ้ะ ถูกน้ำฝนมาก็ให้พี่น้องเราได้เบิ่งนี่ล่ะจ้ะ เบิ่งทิวทัศน์ เบิ่งอากาศยามแลงเป็นจะลง กำลังจะลงจ้ะ กำลังจะหวิดฟ้า อั่น หวิดก้อนเมฆเนาะโอ้ยจักสิว่าจั่งใดน้อง อากาศยามแลงก็อยู่ประมาณนี้แหละจ้ะหลังฝนจ้ะฝนตกเช้าเมื่อกี้จ้ะพี่น้องยายตึงก็เลยได้ออกมาได้ทางนอกจ้ะ ออกทางนอกมาขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ การที่ว่า ยายตึงก็อยากส่งงานให้เต็มที่นะจ้ะพี่น้อง แต่ที่กลายเป็นหวัดก็เพราะว่าไปทานน้ำแข็งจ้ะพี่น้องจ้ะ ทาน เมื่อกี้ก็อยู่ในรถจ้ะพี่น้อง ฝนลมแรงมาจ้ะ ลมแรงมาเลย นี่แหละจ้ะพี่น้องข้าวยายตึง แต่บ่ทันขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ การที่ว่า ยายตึงก็อยากส่งงานให้เต็มที่นะจ้ะพี่น้อง แต่จ้ะเดี๋ยวยายตึงสิให้เบิ่งทางตะเวนตกเนาะจ้ะเนาะ ทางตะวันตกเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะอากาศยามแลงภูเขาทางนั้นจ้ะเพิ่นน่ะ ดีใจหลายโอ้ยหมาเอ้ย น้องหมา ว่าติ เพิ่นก็ย่างชมวิวทิวทัศน์ของเพิ่นไปเนาะพี่น้อง ดอกจาน จ้ะ พี่น้องจ้านั่นล่ะจ้ะ กำลังจะแดงๆจักหน่อยนะจ้ะพี่น้อง กำลังจะออกสีนี้นะ เพิ่นน่ะ อันน้องหมาเพิ่นก็ดีใจหลายจ้ะพี่น้อง ดีใจหลายเพิ่นก็เลยย่างเลาะอันตะบัด เบิ่งแหน่พี่น้องจ้ะ ถึกน้ำฝนมาจ้ะ ถึกน้ำฝนมาก็ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนี่ล่ะจ้ะ เบิ่งทิวทัศน์ เบิ่งอากาศยามแลง เป็นร้อยหนองแฮดบ้านป้องจ้ะ เบิ่งแหน่จ้าพี่น้องเพิ่นน่ะ แสงรุ่งอรุณใกล้จะลงมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ แสงรุ่งอรุณจะล่องจะลงพี่น้องเนาะ หลังฝนนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า หลังฝน น่ะน้ำ